สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหา Apple Pencil ไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ สมมุติว่าเราตั้งไว้จนแบตหมดนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้เนาะทีนี้ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า แบตหลังจากที่แบตหมดนะครับ แล้วก็เราพยายามเชื่อมต่อเนี่ย เจ้าตัว iPad มีการอัปเดตโปรแกรมนะครับ บางทีอาจจะ ทำให้ Apple Pencil เนี่ยหลุดไปนะครับ วิธีการก็คือเราต้องเชื่อมต่อใหม่นะครับ แต่ก่อนจะเชื่อมต่อใหม่เนี่ยเราต้อง ชาร์จแบตก่อนนะครับ โดยการถ้าเป็นรุ่นที่เสียบนะครับ เราก็เสียบไว้นะครับ ถึงมันจะไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ แต่ถ้าเราเสียบไว้เนี่ยมันก็สามารถชาร์จแบตได้อยู่นะครับ ทีนี้เพื่อความแน่ใจนะครับ เราก็เสียบตั้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากครึ่งชั่วโมงเนี้ยนะครับ หลังจากครึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็ มากดที่ตรงนี้นะครับ การตั้งค่านะ ปุ๊บ การตั้งค่าแล้วก็เรามาที่บลูทูธนะครับ บลูทูธนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ถ้ามันไม่เชื่อมต่อเนี่ย ตรงนี้นะครับ จะเขียนว่า Apple Pencil เนาะไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ ไม่ได้เชื่อมต่อ แต่นี่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับ วิธีการแรกเนี่ยเราปิด นะครับบลูทูธแล้วก็เปิดใหม่นะครับ ให้มันค้นหาใหม่นะครับ ให้มันค้นหาใหม่ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ เรามากดตรงนี้นะครับปุ๊บ มากดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ลบอุปกรณ์ออกนะครับ ลบออกเพื่อให้มันเชื่อมต่อใหม่นะครับ เราก็ลบออกเนาะลบออกครับ แล้วก็เราก็มาปิดแล้วก็เปิดนะครับรีเซ็ตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้มันค้นหาอุปกรณ์นะครับ นะฮะ ถ้ามันไม่เจอเนี่ยเราก็อาจจะเสียบไว้ก็ได้นะครับ เสียบไว้เพื่อกระตุ้นนะครับ ให้มันทำงานเนาะ นะครับ ตอนนี้ก็เจออุปกรณ์อื่นๆนะครับ แต่ว่ายังไม่เจอ Apple Pencil นะ ตอนนี้นะครับ เราก็เจอ Apple Pencil นะครับ เราก็ มากดที่จับคู่นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้เป็นปกตินะครับ ก็ลองดูนะวิธีนี้ น่าจะแก้ปัญหาได้นะครับ ลองดูวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ